สวัสดีค่ะอยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะนี่มาอัปเดตการเกี่ยวข้าวให้ชมกันนะคะ ข้าวโอ้เหลือเยอะอยู่นะคะคิดว่าไม่เสร็จนะคะ สิบคนก็ไม่เสร็จ ช่วงบ่ายนะคะถ้าได้สิบคนก็ไม่เสร็จ ต้องได้หมดทุกคนถึงจะเสร็จ นี่ คาดการไว้แล้วนะคะ ช่วงบ่ายถ้าได้สิบคนนี่ก็ไม่เสร็จ มาอัปเดตให้ชมนะคะเพราะว่ามันเหลือเยอะนะคะ เนี่ย ข้าวสวยนะคะเกี่ยวไม่เสร็จ นะคะ ค่ะ ค่ะไม่เสร็จตรงนั้นก็ยังเหลือครึ่ง ครึ่งงานนะคะ เราเกี่ยวมานี่เพิ่ง โอ้เหลือเยอะนะคะเหลือเยอะ คาดว่าไม่เสร็จนะคะ ไปดูก่อน หนึ่งสองสาม เหลือเยอะเหลือเยอะเยอะโอ้ไม่เสร็จ ต้องได้ทั้งหมดทุกคนถึงจะเสร็จ ช่วงบ่าย ไม่เสร็จ อืม นี่ก็จะมาดูข้าวก่อนประมาณการก่อนนะคะ คิดว่า ว่าฝั่งข้างล่างเนี่ยมันเกี่ยวง่ายแล้วก็ไม่มีหญ้าด้วย ค่ะ เช้าไปหาเที่ยงระยะเวลามันก็เยอะกว่าช่วงบ่ายเนาะ ในสองงานกับ สามงาน ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายถ้าได้ ถ้าได้เท่าเดิมนี่ก็จะเสร็จ เพราะว่าหญ้าเยอะ ค่ะ นี่ก็พามาอัปเดตให้ชมนะคะหน้างานวันนี้นะคะ ว่า เยอะอยู่โอ้ไม่ไม่เนาะ ไม่ได้หรอกคุณแม่ประพิษใช่ ใช่นางรำนั่งพักก็ได้ค่ะพักก็ได้นะคะ ค่ะนี้ก็มาอัปเดตให้ชมนะคะว่าสถานการณ์เป็นยังไงการเกี่ยวข้าววันนี้นะคะลงแขกเกี่ยวข้าววันนี้นี่คิดว่าไม่เสร็จนะคะช่วงบ่ายถ้าได้สิบคนเนาะ ไม่เสร็จนะคะต้องได้เท่าเดิมนะคะเพราะว่าเวลาช่วงบ่ายมันจะสั้นกว่าช่วงเช้านะคะช่วงเช้าข้าวก็จะเกี่ยวง่ายกว่าช่วงบ่ายด้วยเพราะว่าช่วงเช้านี้ข้าวมันจะไม่มีหญ้านะคะช่วงบ่ายนิดดูแล้วนะคะประมาณการแล้ว หญ้าเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวนิดไปเอาน้ำมาให้คุณแม่ประพิษก่อน เอาอะไร โอ้เหรอคะหญ้าเยอะนะคะคุณแม่ประพิษบอกว่าให้ไปดูหญ้าค่ะนี่ประมาณการไปแล้วหญ้าเยอะนะคะแต่ช่วงช่วงเช้านี้ไม่มีหญ้านะ นี่นี่เกี่ยวไปนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะหญ้าเยอะโอ้ไม่เสร็จนะคะ ต้องได้ต้องต้องได้คนเพิ่มเท่าเดิมนะคะถ้าลดคนลงหรือว่าแต่ต่างคนก็ต่างมีภารกิจนะคะช่วงบ่ายเราไม่ เดี๋ยวจะวางแผนกันใหม่ก่อนทำยังไง ลาอาจังจึงเสร็จนะคะเดี๋ยวนะคะ ประมาณการก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากนี้ประมาณการแล้วช่วงบ่าย โอ้ อันนี้มันหญ้าเยอะนะคะ หญ้าเยอะมาก งานที่นิดเกี่ยวนะคะ ค่ะ เราก็มารอชมก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง กดไปได้เลยเนาะ อ๋อนั่นก็จะได้เบิดไปแล้วขโมมาเนาะไอ้ไร โอ้จะรวดกันเนาะ จะรวดกันจิ้ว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 อยู่ อืม โทษซะจะรวดก็ได้
พอมันปีลงไงท้ายมันปีลงแล้วตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ให้ลง ลงแล้วแบบมันไม่ได้หักนะ งอลงหน่อยนึง แล้วก็เลยให้ ลงเอาเหล็กขาตามใส่เข้าไปแบบ ขนาดนั้นก็เลยไปถูแล้วไงเขาไม่ได้งั้นขึ้นไง ไม่พอมา นี่ปลาซ่อง
แต่ว่าเวลามันร่วงหนักมันจะ น้ำยกหน้าท้ายมันจะตกต่ำ หัวไปเลย
อันนี้เราอยู่บ้าน
ครับครับครับ
อืม
อ๋อเป็นอาจารย์ผู้นั่งก็ได้บ่
โอ้ยโอ้เม็ดข้างในมัน มีพริกแป้ง
โอ้สะก้อน เอาไปโป้สะก้อนเราบอก รถใต้นะ อันกูห่อนั่น
เปิดเพลงฟังนะคะ เอฟ ซี
นี่มียังค่อยหวานมีมี
ในถ้าได้มีไม่ได้ไปหาเลาะหาปุ้งเลยเฮ้ยหมอ
โอ้เปิดเพลงไปฟังไปนำเลยผู้ใหญ่นี่
ฟังเสียงเพลงไหนอยากกินข้าวเลยนี่
นะ มันใกล้เที่ยงแล้วมันใกล้เที่ยงแล้ว
ช่วยเสียนะ
หน่วย
ฟังเสียงเพลง
งานสบายโอ้
ไปกินบ่ได้เลยไปใส่ก็ ไปน้ำมูยะ
ยาเยอะนะคะ อืมเอาป้อนเลยผู้ใหญ่เลย
เดี๋ยวเมาเดียดได้ไหม
เมาแดดอ่ะ
กี่โมงแล้ว
เหลืออีกหกนาที
เอาบอกเรียกขึ้นมาเรียกขึ้นมา
พริกน้ำเอาเอาไว้ที่บอกพริกน้ำ
หก
อืม อืม
ไปไปไป
ไปด้วยเอาติ๊กน้ำไปด้วย
น้ำน้ำเด้อ
จ้า
ครับพ่อ ครับพ่อ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะนิดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
อะไรครับ
เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะคะช่วงบ่ายนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ชมนะคะช่วงบ่ายนะคะทางนี้